ค่ะ
ทายแฟนช่องพี่เป็ดหน่อย เร็ว
Hi Hi โบวี่ มุทิตาลองนามิสแกรนด์นนทบุรีอ้าวสิลืมจังหวัดเจ้าของ มันหลายคนคนหลายพื้นที่โพด
อ่าสรุปเป็นคนใส
เอ อ เป็นเกิดเชียงรายแต่ว่าพ่อแม่เป็นคนอีสานเด้
อ่า
แล้วก็เป็นลูกครึ่ง แอล เอ นะ ร้อยเอ็ดกับอุดร
เออ
เออหันหันว่าว่าลูกครึ่งร้อยเอ็ดนี่บ่ปฏิเสธเพราะเป็นเรื่องจริงนะจ๊ะ
ก็เลยผสมผสานกันไปหมดเลย
ผสมผสานกันไปหมดแต่ว่าเว้าภาษาเหนือก็ได้
อ่าถ้างั้นเดี๋ยวฝากทักทายแฟนช่องหน่อยละกันแฟนช่องเป็นกำลังใจเราหน่อย
เออได้หลายแนว ค่ะ สวัสดีค่ะนนทบุรีละพอแต่เปิดผ้าม่านกลางผ้าม่านกลาง
อ่า
สาวหมอลำสีผ้า มวนอ่ะ
เออ
top เจ็ดหมอลำ Rising Star นะคะ
ต้องมาแล้วใช่ไหมท็อปเจ็ดแล้วใช่ไหม
หนูเป็นได้แล้วค่ะ
อุ้ย
ก็คือ เจอกันวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้ คอนเสิร์ต Miss Grand X ระเบียบวาทศิลป์
ได้ขึ้นแน่นอนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ขึ้นแน่นอนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ได้เข้ารอบลึกแล้วที่จริงที่จริงจะมี
อ่า
ห้า top ห้า แต่ว่าหนูก็คือหนึ่งใน top ห้า
อืม
ด้วย เออเลิศไหมล่ะ เออเลิศเนาะ
เลิศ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 เก่งเก่งเก่งเยี่ยมครับเยี่ยม
เห็นไหม หนูอ่ะชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็ก เพราะว่าตอนเป็นเด็กชอบขนนก เป็นกระเทยตั้งแต่เด็กเลยแม
อ่าฮะ
่ แล้วเราเราจะทำยังไงให้เราได้ใส่ชุดสวยๆ เราก็ต้องร้องเพลง เพราะเราไม่อยากเป็นแดนเซอร์ เราอยากร้องเพลงอะไรเงี้ย ก็เลย ก็เลยชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เป็นเด็กๆเลย
อ่าก็เลยแบบเป็น่เขาเรียกพรสวรรค์บวกกับพรแสวง่
ใช ใช่ใช ใช
จน่ แรงมากจนสุดท้ายก็อ่ะโบวี่ฝากแฟนๆติดตามทุกช่องทางเลยทั้งขายของ
โอเคค่ะ
TikTok ฝากได้เลย
อ่าได้ TikTok นะคะ ก็โบวี่เลย B O V I M O O T I T A ก็คือโบวี่มุทิตา
ครับ
นะคะ แล้วก็ Instagram ก็จะเป็น M O O T I T A L N แล้วก็ underscore ก็คือถ้าถ้ารู้จักสองสองสองช่องทางนี้ก็รู้จักทั้งทุกหมดแล้วล่ะทุกอย่างแล้ว
อ่าโอเคครับขอบคุณคร
อ่าค่ะ ขอบคุณนะคัะ
บ เราเจอเราเจอตั้งแต่แล้ว สวัสดีค่ะ